จ้า
เดี๋ยวรีวิวหน่อย โอ้ยนี่ เอาสวัสดีนะสวัสดี
ครับ
รถอะไรเนี่ย
จักรยานใส่เครื่อง
ฮะ อะไรนะ
จักรยานใส่เครื่อง
จักรยานใส่เครื่องบ่
ครับ
โอ้โหนี่ครับสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบครับผม วันนี้มาดูรถจักรยานทำเองไหมเนี่ย
ครับ
ทำเอง ไหนไหนไหนแนะนำหน่อยไหนลูกหน่อย อันนี้เป็นจักรยานใช่ไหม
ครับ
จักรยานแต่ว่าเราเอามา ใส่เครื่องอะไรเนี่ย
สูบน้ำ
เครื่องสูบน้ำ
ครับ
ป๊าด เครื่องสูบน้ำที่เขาใช้กันทั่วไปนะ
ครับ
เบนซินนี่เนาะ
ครับ
โอ้โห นี่คือจักรยาน <laughs> ประยุกต์ครับผม เออแล้วแล้วเขาทดกันยังไงน้อง เดี๋ยวมาดูครับ เป็นเครื่องสูบน้ำนะครับ สูบเดียวเนาะ โอ้โห จักรยาน ใส่เครื่องสูบครับเครื่องสูบ ใช้น้ำมันเบนซินนะครับ อ๋อนี่ โอ้โหทำนานยังนี่
นานแล้ว
นานแล้วบอก แต่เคยมีนะเขาทำเขาทำแต่ว่าก็ทำสวยๆกว่านี้แหละแต่ว่านี้น้องทำเองครับ เอาเครื่องสูบมา ตัวนี้เราใช้ใช้ใช้เฟืองไหม
ไม่สเตอร์ครับ
สเตอร์ใช่ไหม อ๋อสเตอร์คล้ายๆเป็นเด็กของรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาใช้กันใช่ไหมเนี่ย หรือว่ายังไง
มันเป็นของเครื่องสูบน้ำเหรอ
สสเตอร์ใช่ไหม ไอ้ข้างในเนี่ยสเตอร์ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวดู อ๋อเป็นสเตอร์ครับสเตอร์โซ่นี่แหละแต่ตัวนี้มันเป็นยังไงอ่ะ
เป็นคลัตช์
เป็นคลัตช์ใช่ไหม
ครับ
อ๋อคลัตช์ มาเอียงหน่อยดิ อ๋อ คลัตช์ตัวนี้มีสเตอร์เล็กๆอยู่ข้างในนะครับ อ๋อมันเป็นคลัตช์ พอเวลาเราบิดปุ๊บมันก็จะ มันก็จะ
ไป
มันก็จะเออจะพุ่งเลยเนาะ นี่ครับใส่โซ่ใส่ท่อ อืมเอาไหนลองสตาร์ทดูสิ แล้ว ถ้าใส่ไดอ่ะ นี่สตาร์ทอะไรสตาร์ทดึงบ่
ครับ
เอาสตาร์ทดูหน่อย <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเขาสตาร์ทกันหน่อย เอาอย่างนี้เลยนะ
ครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูครับ เอาลองใหม่ โอ้โห แน่ อ๋อ เอา <laughs> อืมนี่ครับเดี๋ยวได้ให้น้องลองขับไปดู มีเครื่องสูบน้ำก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้ครับ เร็วไหม
เรื่อง
ถ้าถ้าเราเราเร่งเต็มที่นี่เร็วไหม เกือบเท่ามอไซค์ไหม
เข้า
อืม เอา
มาหนู
ฮะ น้ำมันหมดบ่ เรียบร้อยเลยเว้ย นายชื่ออะไร ฮะ
ชื่ออะไร
เองชื่ออะไร
ชื่อนิกเหรอ
นี่ นี่ จะได้ขับไหมนี่ เอฟ ซี กำลังชมอยู่นะ เอายังไงฝากกดถูกใจให้น้องเขาด้วยครับ ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของคนไทยครับ จักรยาน ใส่เครื่องสูบน้ำมีใครมาถ่ายไหมนี่
ไม่
โอ้นี่ลงช่องเสี่ยนุ้ยนะ เออเอา เอายังไงวะ
มาหนู
<laughs> เฮ้ย น้ำมันหมด หมดจริงเปล่า
มาดูดิ
ไหน
หมดเนาะ
เกลี้ยง
ฮะ
เกลี้ยง
โอ้ ตายเลย ทำไงดีอะ แต่เมื่อกี้สตาร์ทติดแล้วนะ อึ๊บ แล้วมาเราเลี้ยงวัวบ่
ครับ
อ๋อเลี้ยงวัวครับ <laughs> นี่ครับ น้ำมันหมดไปแม่ ใกล้จะได้โชว์แล้วเว้ย ไปถามเจมีน้ำมันไหม
ไม่กล้าถาม
<laughs> เอาเอาขับไปดูเลย เอาขับไปเนี่ยแล้ว เอาแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ เออ ไปดูดิเอาเร่งกันดิ เออ เอากลับมาคืน <laughs> น้ำมันหมดเว้ยเอา สุดยอดนะครับโอ้เด็กๆนี่มันสุดยอดจริงๆเลยพี่น้อง แม่ เสียดายน้ำมันเหลือน้อยเต็มทีครับ เอาขับมาได้ไหม สตาร์ทดูใหม่ดิ เอาจักรยานมาใส่เครื่องสูบน้ำครับ มามามา เออเว้ยแจ๋วแจ๋ว แบบนี้ก็ อืม เอาได้แค่นี้ก็โอเคแล้วแหละ จักรยานก็คือของตัวเอง อ๋อ
ของเก่า
ของเก่าเนาะ โอ้โหส่วนตัวนี้ก็คันเร่งเนาะ
ครับ
คันเร่งก็คันเร่งมอเตอร์ไซค์มาใส่เนาะ เออ นี่ครับ แล้วถ้าน้ำมันหมดเนี่ยยังไงไอ้ตัวปั่นไม่มีอะ เข็น <laughs> ซื้อน้ำมันใส่นะ สูบ อ๋อนี่ครับ ไม่มีอะไรมากเนาะ ทำไว้สักคันดีไหมเนี่ย แล้วมีใครทำขายไหมแถวนี้
ไม่ครับ
นายทำเองเลย อ๋อ เอาถามชื่อหน่อยชื่ออะไร
ชื่อนิกครับ
นิก นิกนะ อายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบสี่ครับ
สิบสี่
เจ็ดสิบห้า
อ๋อ เรียนอยู่มไหนเนี่ย
มสาม
มสามอืมนี่ครับ เก่งเว้ย โอ้โห เคยมีใครถ่ายไหมเนี่ย ยังไม่มีนะ เออดังแน่นอนแหละ นายชื่ออะไร
ชื่อบอลครับ
บอลบ่อยู่ปอไหนลูก
ปสี่
ปสี่มาเลี้ยงวัวบ่ โอ้นี่นี่ครับ สุดยอดเลย เบาะก็เบาะไม้นี่จะทำดีๆหน่อยนี่แจ๋วเลยนะ มีถ้ามีตังค์หน่อยทำสวยๆอืม
งบน้อย
งบน้อยเนาะ อ่าดีครับจักรยานเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับผม เอามายังไงเอาขอบคุณน้องด้วยนะขอบคุณน้องด้วยยังไงก็ขอบใจมาก ติดตามที่ช่อง YouTube ได้เลยเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ ไปดูเลยนะ นี่ครับ <laughs> เอา สตาร์ทอีกครั้งที่ไปได้ไหม
เข็น
หืม
เราดู
ไหนวัวตรงไหน เลี้ยงวัวตรงนี้บ่ โอ้เอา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  ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม